ไม่น่าแปลกใจเลยล่ะครับ ที่ใครๆต่างหลงรักในวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น ทั้งเมืองที่สวยงาม บรรยากาศความเป็นอยู่ที่สำคัญคือความหลากหลายและความอร่อยของอาหารที่ถูกใจชาวไทยอย่างพวกเรามาช้านาน ใช่เลยครับ และถ้าพูดถึงอาหารที่ชาวญี่ปุ่นนิยม ผสานกับชีวิตที่ต้องแข่งขันเร่งรีบ ทงคัตสึของไมเซนถือว่าเป็นอาหารที่ตอบโจทย์วิถีคนเมืองของชาวญี่ปุ่นที่สุดเลยล่ะครับ แต่จริงๆ แล้วต้นกำเนิดของความอร่อยนั้นเป็นมาอย่างไร วัตถุดิบของเขาต่างจากทงคัตสึที่เราทานในไทยมากน้อยขนาดไหน วันนี้เราจะพาทุกท่านบินไกลไปเยือนต้นกำเนิดของสุดยอดอาหารทอด ที่ใครต่อใครต่างหลงรัก ใน maisen Route Trip ณ ประเทศญี่ปุ่นครับ เมื่อมาถึงถิ่นของทงคัตสึเราก็ควรจะต้องมีไกด์ที่จะพาเราไปศึกษาตำนานของอาหารที่ครองใจชาวญี่ปุ่นมานานแสนนาน โดยไกด์พาทัวร์กิตติมศักดิ์ที่จะพาเราไปทำความรู้จักกับวัฒนธรรมความสุขของชาวญี่ปุ่นขนาดแท้ ได้แก่ คุณเจมส์ธีรกรไลวา กรรมการผู้บริหารร้านไมเซนสาขาประเทศไทย และคุณเนมปาการไรวา นักร้องดังจากวงเกสุโนวาและร้านไมเซนสาขาอาโอยาม่าเป็นต้นกำเนิดของร้านไมเซนสาขาแรกที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในสาขานี้เราจะได้เข้าไปดูกระบวนการผลิต และได้เห็นวัตถุดิบชั้นเลิศระดับมาตรฐานจากญี่ปุ่น ขั้นตอนที่แสนพิถีพิถันผสมผสานวัตถุดิบชั้นเลิศที่หาได้เฉพาะถิ่นต้นกำเนิดเท่านั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่คุณภาพของแบรนด์ไมเซนและทงคัตสึไมเซนจึงเป็นแบรนด์ที่ครองตลาดญี่ปุ่นมากที่สุดมาอย่างยาวนาน ทงคัตสึจากแบรนด์ไมเซนนอกจากเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องคุณภาพแล้ว ความพิถีพิถันและความอร่อยที่อัดแน่นอยู่ในผลิตภัณฑ์ยังเป็นสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นต้องยกนิ้วให้จริงๆครับ เพื่อต้องการให้ชาวไทยได้ลิ้มรสความสุดยอดของต้นตำรับทงคัตสึด้วยมาตรฐานที่สูงและสืบต่อกันมากว่า 50 ปีของแบรนด์ไมเซนคุณภาพถูกส่งตรงมาสู่เมืองไทยอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความนุ่มและรสชาติที่สุดยอดเกินบรรยาย เกล็ดขนมปังเฉพาะไมเซนเท่านั้นที่จะทำให้คุณประทับใจ พร้อมเปิดให้คุณได้ลองสัมผัสกับทงคัตสึแสนนุ่มที่ตะเกียบยังสามารถตัดได้ ที่ร้านไมเซนทั้ง 4 สาขา ได้แก่ชั้น B สีลมคอมเพล็กซ์สาขา J Avenue ทองหล่อ 15 สาขาพารากอนชั้น G และสาขาสนามบินสุวรรณภูมิ อาคารผู้โดยสารขาออกชั้น 3